มันสด
จ้า กินกับตำบักหุ่งว่ะ
ผักกระถินผักเกษตรน้ำ
มันซ่อนมันซ่อนพักเกษตรน้ำพุ่นน่ะ
มึงเนี่ย มึงเนี่ย แต่ยอดงามเนาะ
นี่แต่งามๆอ่อนๆ
ปาดโพดโพ จ้ะ อ้ายคือตะหักแต่ควายดอน
มันไรเด้อ
เป็นทางค้อนกรีดเชื่อมระหว่างหมู่บ้านสองหมู่บ้านพี่น้อง
เฮาจะกลับทางนี้ก็ได้แต่ว่าต่อไปเฮาบ่ฮู้จักทาง
ก็ เออ
เพิ่นว่ากลับทางนี้ก็ได้
น้ำท่วม โอ้ยพามาชม น้ำพี่น้องน้ำเขื่อนลำปาว ตาอ่อนซ่อนแท้ ตรงในบรรยากาศพี่น้อง ทีมงานเฮา
ผู้สิถ่ายให้คือบ่มาล่ะบัดมาแม่มาแม่หัวหน้ามาถ่ายให้
หัวหน้าแกงต้มตุ๋น
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้
มื้อนี้
มาเที่ยวกาฬสินธุ์ค่ะ
มื้อนี้พามาชม
มานี่มาลุยเคียน
เขื่อนเนาะค่ะมาเบิ่งเขื่อนเขื่อน
ท้ายเขื่อนลำปาว
นี่ท้ายเขื่อน
มามาชมเขื่อนแล้วก็มาหาเบิงป่าเนาะมาซื้อป่าพี่น้องโอ้ย
กล้วย
ควายตื่น
กล้วยเตือน
ควายตื่นพี่น้อง
หัวหน้ากับสีแดง
อ้ายคือตะหักแต่ควายดอน
มันไรเด้อ นี่แหละของแท้
โอ้ยพี่น้อง น้ำใสดีข้างเนาะ ป้าดบรรยากาศคือใดค่ะเสียพี่น้อง อันนั้นอันนั้นพักกระเฉด
น้ำปลาเป็นแต่บ่ขี้เกียจ
จ้า
แม่นบ่เป็นพักกระเฉดบ่ตุน
เกษตรน้ำ แม่นจ้า
ทีมงานเฮาพี่น้อง
จ้า
บ้านนี้เอาได้บ่พักเกษตรเฮาคือว่าไปเก็บ
แถวบ้านบ่ค่อยมี
เก็บแม่จ้า
เขาเขาไม่แปลมาขอเอาตัว
บ่ลงน้ำเด้
อยากได้พักเกษตรบ่
นี่แหละพระเกษตร
จ้า
คุณแม่เยหลีคุณแม่
ของแท้
จ้ะ
มันมีฟองน้ำแล้วตี
จ้า
ขออยู่นั่น
กินแล้วห้องน้ำ
นี่ใต้เลี้ยวไปทางคุณแล้วมันเป็นอีหยัง
เอา
เอาอันนั้นเป็นผู้อย่าง
น้ำใสค่ะ
ทางพุ่นมันเป็นผู้
ทางพุ่นมันเป็นผู้กุ้มเขา
ผู้กลุ่มเขา
วัด วัดวัดผู้กุ้มเขาวัดผู้
ไหม
วัดภูกุ้มข้าว
สิงห์ซื้อมัน จ้า
อ๋อพุ่นพี่น้องวัดผู้สิงห์วัดผู้กุ้มข้าวไปพุ่นบ่
แค่เรียน มากล้วยโอ้มันกินผักเกษตรละ
จ้า
จังหวัดกาฬสินธุ์
คันเฮา คันเฮาขามฟังไปทางพุ่นมันจะเป็นวัดผู้กุมเขาวัดผู้สิงห์
อืมกล้วยมันกินผักเกษตรเขา กล้วยบ่ย่านน้ำ
อ๋อ
อันนี้มันอยู่คนละฟังค่ะ คนละฟังของเขื่อน
มันกล้วยกินบ่
น้ำนี่แยกมาจากเขื่อนลำปาว
น้ำจ้าอันนี้หางมันจ้า
หางเขื่อนลำปาว
ท้ายเขื่อนค่ะนี่เพิ่นบอกว่าท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อนลำปาว น้ำเข้าเจ้าคือใสคักแท้มึงแน่พี่น้องมึงแน่มึงแน่
น้ำใสไหลเย็น
โซฟา
ตาอ่อนซ่อนคักแท
ยอด้พระเกษตรแล้วย่ายละ
อัน
ยอดพระเกษตรเฮา
อันนี้ข้าเจ้าเอิ้นว่าซื้อบ้านเพิ่นนี่ซื้อว่าบ้านหนองแสง
บ้านหนอง บ้านหนองแสงใต้
นั่นบังไฟอยู่ในน้ำ
บ้านหนองแสงเด้อพี่น้องเอ้าจังได๋จะไปอยู่กลางน้ำจังซั่น น้ำท่วมเอิ้น
น้ำท่วมยังว่าเพิ่นว่าปีนี้น้ำท่วมแห้งก็
น้ำท่วมห่านบังไฟ น้ำ
ไม่ใช่ติ่งเพิ่นน่ะอุบอยู่นั่นอยู่ข้างเฮียน
ปกติมันบ่ท่วมจักเทื่อมี
อ๋อ
เจ้าลอกรถไว้
ปีนี้น้ำหลาย เออ อืม โคตรโคตรแต่พี่น้อง ดอกงาม
บ้าคือเย็นปันทะเล
บรรยากาศ คักเลยพี่
มัน
เย็นมาลูก
เก็บพักไปพวกแม่เลย
โอ้ยเป็นอันลูกอัน ทุกปีมันบ่ได้เป็นจังซี่แม่นบ่ อันนี้เป็นท้องหน้าบ่ลูกเนาะ
โอ้ดอกนี่
โอ้ยผักตบก็งาม
งามเนาะดอก มันดอกมันคือดอกหญ้าตุน
นี่ผักตบ ผักตบ
โอ้ยดอกพักตัวมันต้องสีม่วงพุ่นพุ่นเนาะข้างในพุ่น
เออก็นั่นละดอกผักตบอันนี้ดอกหญ้าปอง
อันนี้ดอกหญ้าดอกหญ้าป้อง
ได้ละมันมันบาด
พุ่นพุ่นดอกมันบาน
เป็นมันตรงมงเตมิงอยู่เด้
มันก็สิอยู่ในท้องมันตัว
มันมันกัด
บ่แม่นผักบุ้งอันนี้บ่ที่เพิ่นไปต้มให้เฮากิน นี่
โอ้ย
บ่อยู่หน้าเพิ่นผักบุ้งขาวดิ
บ่ โอ้ยอันซ่อนน้ำแต่พี่น้อง
โอ้ย มีทาดอก
งามเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
แต่บ่ต้มจักเที่ยบ่ได้เพิ่นต้มให้กินได้กิน
ลำกล้วย
อืม
อยู่บ้านเฮามันอึดแต่สี่ว่า
อันนั้นเท่าตัวนั้น
จ้า กุ้งเบิ่นสิสวดโลดบ่พี่น้อยนั่นกุ้งสิบ่สวดโลดบ่
เออ น้ำคือใสงามแต่พี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเย็นสบายดีขนาดแดดๆเด้นี่
ขวมแพ้เฮาบ่ขวมแพ้เฮาไปทาง
ไป
ไปซื้อปลาตัวใหญ่เนาะยายเนาะ ปลาตัวสวดบ่พี่ ไปเฝ้าไปทายเฮาไป ไปซื้อปลาที่หมองน้องว่าสมมันแซ่บ
ข้างหน้าไปบ่ได้ ผ่านไปบ่ได้พี่น้องน้ำท่วม แต่ว่ากะสิให้รถไปก่อนเดี๋ยวกะสิย่างน้ำก้นไปเบิ่งว่า สิข้ามได้บ่ ทีมงานเฮาตอนนี้ก็ย่างมา
จ้า
ทีมงานสายลุยเฮาพี่น้อง
มาขายปุ๋ยดอกจ้า
<laughs>
เอาแจ็คสอบบ่ ปุ๋ยดีดีใส่หยังของ
เรียนลำเปล่า
ทาง
มารอเบิ่งนา
บ้านบ้านหมู่เฮามันอยู่ทางโคกทางดง
ทางโคก
ทางโน้น
อ่า
มันบ่มีน้ำทางนี้มันมีน้ำมีป่า
เลยมาเที่ยวชม
เลยมาเที่ยวมาเบิง
บ่เคยเห็น
อยากเบิง
โอ้เขาเจ้าตัดอ้อย
เอาเออ ลุย ลุยแพงลงลุยแล้วพี่น้อง
ขอพักด้วยค่ะ
ลงลุยแล้ว
ขอน้อมยอดหลายๆ
พักพักเกษตรน้ำทางบ้านเอิญพี่น้อง พักเกษตร
จ้า เก็บเผาเก็บ
ลงลุยแล้วพี่น้อง ไปกินกับตำบักฮวงเนาะ
โอ้ยก็อย่าลง
เป็นยังไงน้อย ใส่มาเบิ่งกันนะ
พักกระเฉดน้ำ
เอ้ยผักเกษตรน้ำพี่น้อง
แม่
ผักเกษตรน้ำ
เอาแม่เท้า เก็บเอา บ่มีไม้ยังเนาะ
มันสิเลิกซ้ำใดระวังตรูดลงไปเด้อ ระวังเด้อน้อมเอ้ย ลุยน้อมกับลุยแพงพี่น้อง สองลุยนี่บ่ต้องห่วงเลยนี่ เลยอ่ะ แล้วแต่นะ อ่ะเบิ่งยังยังเบิ่ง
คนมาเก็บอยู่ได้นี่
เลยคักมาบอกว่า
ยังยังเอาขายังยังเบิ่ง
นี่ไหมคือเหลี่ยมงามเพิ่น
ยอดกระดอกกระเดียเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง
ดึงมากัน นี่มาอีก
อืมโฮมมาใหายแล้วพอดี
โอ้ยขาดเป็นเบิดละยอด
บ้านเขาเจ้าดีเนาะบ่
บ่อึดเนาะบ่อึดผักอู้ยพี่น้อยละน้อยน้อยพี่
บ่อึดปาก
มึงแน่ล่ะ เจ้าบ่ต้องลงไปเลิกเลย
เอาคือขาขึ้นไหมเฒ่า
น้อยยอดนี่ใหญ่ๆเจ้าคือบ่เอาน้อยทั้งหลังนี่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  นะเทิงเทิงเจ้าเด็ดทิ่มกระพ้องกันนั่นยอดหนึ่ง อืม เอามาหน่อยสิถือไว้
เขาเจ้าสิบ่จมไหมเฮาบ่
ไป
นั่นแหละ
นี่แม่เฒ่ารักก็ยอดงามเหลี่ยม
สาดล่างเฮา
ไม่ได้เอาได้
โอ้ยทางพุ่นก็อยากให้ทายนกเป็ดพี่น้อง ไปไปไป อัง สองลุยนี่ลุยน้อมกับลุยแพงนี่เพิ่นก็อยากเก็บผักพี่น้อง ตรงเนี้ยโอ้ยยุพี่แห้งบ่เลิกได้หน่อย ยุพี่บ่เลิกเลย ได้การเลย นกเป็ดพะนะพี่น้อง โอ้ยตอนซ้อนเนี่ย อึดผักเนาะทางเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตรงเนี้ย ใครแม่นซื้อบ่หน่อยบาทเด้อนี่มันยอดงามยอดสดพี่น้อง ใส่ ใส่นกเป็ด
แล้วมันว่าแต่กบมันหลงแม่มัน สองโตสามโตพุ่น
งามคัก ไปเบิ่งนกเป็ดพันนะพี่น้อง งามงาม ไปเบิ่งนกเป็ดพี่น้องไปเบิ่งนกเป็ดแล่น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  ใส่ล่ะ นกเป็ดคืออยู่ในน้ำ บ่ นกเป็ดน้ำพี่น้อง โอ้ใส่
อยู่กลาง บ่เห็นดอกที่นี่ เห็นบ่
บ่เห็นได้ยินแต่เสียง
คนไหมนั่นนั่นน่ะ อยู่หม้องซื่นไม้ขาวๆนั่น
โอ้นี่
ปลาปลาหยังเนี่ย
โอ้ยป่า
ปลาสวาย
ปลาสวายพี่น้อง
โอ้ยคือบ่อันบอกซุ่มเสี้ยนเบ็ดมาอันนั้นใช่ไหม
เขาเจ้าเขาเจ้าสิแพงบ่นี่เขาเจ้าบ่แพงได้เนาะปลา
เสี้ยนเบ็ด บ่แพงหรอก
เจ้าเห็นปลาสวายอยู่ใส่พญาใต้
ปลาน้ำบ่อนนี่นี่ ปลาสวายไง ซุ่มซีดเบ็ดไหม
โอ้ยเจ้า ข้านกินจนพอแห้ง
อ๋อมันท่วมมองนี้แล้วไปบ่ได้บ่พ่วง
รถไปได้อยู่จ้ามอไซค์ก็ไปได้รถใหญ่ก็ไปได้ซ้ำนี่
อืมเป็นทางค้อนกรีดเชื่อมระหว่างหมู่บ้านสองหมู่บ้านพี่น้อง
แต่ว่าเฮา เฮาจะกลับทางนี้ก็ได้แต่ว่าต่อไปเฮาบ่ฮู้จักทาง
ก็ เออ
เพิ่นว่ากลับทางนี้ก็ได้
น้ำท่วม
มันมันจะไปความแพงออกไปทางนี้
ขอบคุณจ้า
อืมมองได้มองคืนแพร่บ่แม่นมองนี่บ่ต้องข้ามบ้านนี่ไปซะก่อน
บ่ครับ ไปอีกไกลเติบอยู่เด้
นั่นเห็นบ่มอไซค์
อ๋อ โอ้มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็ขี่มา ข้ามน้ำมาเลยพี่น้อง อืม โอ้ น้ำมาเลย บรรยากาศดีพี่น้องตอนนี้ ลุยแพงกับลุยน้อมกำลังสิเก็บผัก พุ่มนี่ก็บ่แม่นหน่อยๆคันลงไปได้พี่น้องแต่ว่าจักน้ำสิเลิกปานใดบุ สิเลิกบ่บุพี่น้อง
โอ้ตรงนี้เป็นอย่างนี้
บ่เห็นมือ
ท้ายน้ำ
สายลุยสอง สองสาวลงเก็บผักกระถินผักเกษตรน้ำ
อันซ่อนอันซ่อนพักเกษตรน้ำพุ่นน่ะ
มังเนี่ย มังเนี่ย
พักกระเฉดหน้า
แต่ยอดงามๆเนาะ
นี่แต่งงาม
ปาดโพดโพจ้ะ
อ่อน
โพละกำมักง่างไงพี่น้อง
หอยนางรมบ่ไปกินกับหอยนางรมค่ะ
จ้ะตำบักฮวง
ๆพุ่นน่ะบ่แม่นอีหลี
ว้าย
ปาดป่าไง
ปานคนเดียวนี่
กล้วย ปานกล้วยเนาะ
ดินบุบบับบุบบับอยู่พี่น้อง ปาดป่าคือหลายเถอะ
เบิ่งแต่เบิ่งมันสิดิ้นอีกเด้อปัน
พุ่น ปาดป่าคือหลายคักเถอะ
โอ้ยปลาออกมาจากวัดนั่งนี่
คุณลาลาแถวนอกคุณ
มาจอบมาจอบมันสิดิ้น
อุ้ยลาเขาหลังคุยมันคุณ คุณ
มาฟังมาฟังมันสิยินปันคนเด้อเดี๋ยว
เนาะ
แมนตามรถ
ปลาสวายเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยแดด
อยู่นี่ก็มีเห็นบ่
โอ้ยอยู่ไกลๆฟังนี่ก็มีพี่น้อง
ดีเบ็ดต้องไปยังได้ก็ได้กินเนาะ
เอ้ยคือสิใหญ่คักเนาะ
อืม
มันดินคือคนไหม
เจ้าคือบ่หากินเนาะ
น้ำเลิก
มันสด
จ้า กินกับตำบักหุ่งหวานเอ้ย
คักอยู่ตัว
อืมกินข้าวแรง
ยอดผักบุ้งมุ่นหน่อย ก้อยกุ้งเนาะ สุดยอดเลย ไปะมันฮ้อน มา เอาละเอาฮ้อนแล้ว มาขึ้นรถพี่น้อง เอาไว้แล้ว
มาเกินรถจ้ามาเกินรถ
ไปแล้วฮ้อนแห้งโพดพี่น้อง โอ้ยแดดบักสุดสุดยอดเลยแดด
ถุงมีอยู่ถุงอยู่ในรถน่ะ
อืมมามา ขึ้นมาพี่น้องขึ้นมา
แดดมันไหม
ลุยหน่อยมามา
พี่ถุงมีอยู่พี่ถุง
เออ
เอา